คุณว่าอะไรนะ
ฉันจะพานายไปหาลูกน้องเก่าแก่ของป้าธัญรัตน์คนนี้แหละที่จะบอกได้ว่าป้าธัญรัตน์เป็นแม่ของนายหรือเปล่า ไป เอ้ายืนอึ้งอยู่ทำไมล่ะ ไปสิ ไม่อยากรู้แล้วเหรอป้าธัญรัตน์เป็นแม่ของนายหรือเปล่า ลูก ไปกับฉัน
เข้าใจถูกแล้วลูก ป้าเป็นพนักงานคนแรกๆของบริษัทคุณธำรง และป้าอยู่มาตั้งแต่คุณธำรงยังไม่ได้แต่งงานกับคุณธัญรัตน์ด้วยซ้ำ
แล้วป้ารู้ไหมคะ ว่าคุณธัญรัตน์เขาเป็นใครมาจากไหน แล้วแต่งงานกับคุณธำรงได้ยังไง
หนูจะอยากรู้ไปทำไมล่ะลูก
คือ ผมกำลังสงสัยครับว่าคุณธัญรัตน์คือคนคนเดียวกันกับที่ผมกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า
ป้าพอจะรู้ประวัติเขาไหมคะ
เห็นเขาพูดกันว่า ก่อนที่คุณธัญรัตน์จะแต่งงานกับเจ้าสัวเนี่ย เธอเป็นแค่สาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วไม่รู้ท่าไหน เจ้าสัวรับเธอมาเลี้ยงดู จนถึงขั้นแต่งงานใหญ่โตเลย
แล้วป้ารู้เรื่องของคุณธัญรัตน์อะไรอีกไหมคะ ฟ้าอยากรู้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ถ้าหนูอยากรู้จริงๆ หนูต้องไปถามคนที่รู้ เรื่องเกี่ยวกับคุณธัญรัตน์ได้ดีกว่าป้า
ใครคะ ร้านนี้แหละ
ป้าปุ้ยก็ไม่ได้ยืนยันว่าลุงพรชัยเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ๆของคุณธัญรัตน์ แค่ได้ยินคนอื่นพูดกันมา
ถ้าอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ ไป
40ครับ นั่งก่อนครับ รับอะไรดีครับ อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างครับ
คุณลุงพรชัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หนูรู้จักลุงด้วยเหรอ
ขอโทษดีนะครับ ผมกำลังสงสัยว่าคุณธัญรัตน์ที่เป็นน้องสาวของลุงจะเป็นแม่แท้ๆของผม ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆลุงก็คือลุงของผม
พวกเราอยากรู้เรื่องราวชีวิตของคุณธัญรัตน์คุณลุงพอจะพูดให้ฟังได้ไหมคะ
ถ้าใครมาถามหาฉันกับพี่ พี่ต้องบอกไปนะว่าพี่ยังไม่รู้จักกับฉัน
ทำไมวะ เอ็งกลัวอะไร
เกษตรทำลงกำลังจะแต่งงานกับฉัน ฉันไม่ต้องการให้เขารู้ว่าฉันเคยมีลูกแล้ว ฉันไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าฉันทิ้งลูกในท้อง ฉันกำลังจะเข้าสู่สังคมไฮโซ ฉันไม่ต้องการให้ใครรู้อดีตของฉันเด็ดขาด
เอ็งคิดว่าจะปิดความลับได้เหรอภาพร
ได้สิ พี่อย่าลืมนะว่าเราไม่รู้จักกัน ไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด เข้าใจไหม
ฉันไม่มีอะไรจะเล่า ฉันไม่รู้จักชื่อธัญรงค์ธัญรัตน์นั่น
หมายความว่ายังไงครับ ลุงเป็นพี่ชายแท้ๆไม่ใช่เหรอครับ
ไปเอามาจากไหน ฉันไม่มีน้องสาว ฉันมีแต่น้องชาย แล้วชื่อนั้นฉันก็ไม่รู้จักเลยนะ ไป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  ไม่กินอะไรก็ไปได้แล้ว เสียเวลาทำมาหากิน
คุณลุงต้องปิดบังความจริงอยู่แน่ๆพูดความจริงมาเถอะค่ะ
ฉันพูดไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
แต่ว่า
กลับ คาดคั้นก็มีประโยชน์อะไรขึ้นมา ขอโทษทีนะครับ
มีพิรุธชัดๆอยู่ๆก็ไล่เรากลับเหมือนกลัวความจริงเปิดเผยแบบนี้มันน่าสงสัยจริงๆนายไม่เห็นเหรอ
เห็น แต่อย่างที่ผมบอก ต่อให้เราคาดคั้นขนาดไหนลุงพรชัยก็ไม่ยอมบอก เราต้องหาทางให้ลุงพรชัยพูดความจริงออกมาให้ได้
พูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง